วิธีการซ้อนภาพกลมๆใน Ecammlive ทำยังไงคลิปนี้ผมมาสอนครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่าการทำภาพกลมๆเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของ Ecammlive เลยครับ เวลาที่เราทำไลฟ์เนี่ยนะครับและมีภาพกลมๆขึ้นมานะครับมันจะเพิ่มความแปลกตาให้กับไลฟ์ของเราเพิ่มสีสันเพิ่มความสนุกให้กับไลฟ์ของเราได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วการทำภาพซ้อนแบบนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่เราสามารถไปเพิ่มเติมลูกเล่นให้กับไลฟ์ของเราได้ครับวิธีการทำจะเป็นไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่หน้า Ecammlive ทีนี้ผมจะทำภาพซ้อนขึ้นมาก่อนนะครับวิธีการทำภาพซ้อนนะครับให้เรามาที่หน้าต่างของ Overlay แล้วก็จะมีรูปกล้องตรงนี้นะครับให้เรากดตัวกล้องบวกอ่ะขึ้นมาเราจะเจอภาพแบบนี้ขึ้นมาหนึ่งอันมันจะมีรูปปากกาอยู่ข้างๆภาพตรงนี้ให้คลิกหนึ่งทีเลือกกล้องที่เราต้องการจะเป็นภาพซ้อนก่อนนะครับและอันที่สองเราจะเลือกเป็นแบบ สิบหกต่อเก้า สี่ต่อสาม เป็นวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมเป็นแบบแนวสูงนะครับเดี๋ยวผมจะลองเลือกเป็นแบบวงกลมดูนะครับอ่ะแค่นี้เองนะครับเราก็จะได้ลูกเล่นใหม่ๆในการทำไลฟ์แล้วครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ